เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับ แปลงนี้วิวดีมากบรรยากาศดีมากเลยครับอยู่ตรงโค้งถนนพอดีครับทำเลดีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงครับปลอดภัยหายห่วง ครับถมเรียบร้อยแล้วครับติดถนนคอนกรีตเหมาะสร้างบ้านปลูกบ้านครับอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับมีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวไม่ร้างแน่นอนนะครับ พิกัดที่ดินนะครับอยู่บ้านโคกขุนสมานนะครับตำบลอิสาณอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับที่ดินถมเรียบร้อยแล้วครับติดถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาพร้อมครับห่างตัวเมืองบุรีรัมย์แค่สามกิโลเมตรเท่านั้นเองห่างกับโรงเรียน ไม่ไกลนะครับ บรรยากาศดีมีเพื่อนบ้านไม่ห่างจากตัวเมืองครับ ทำเลได้ด้วยนะครับทำเลอยู่ตรงโค้งถนนพอดีนะครับ โปร่งโล่งสบายนะครับแปลงนี้ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผู้ขายโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ครับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ นี่ครับ แปลงสวยๆครับบรรยากาศดี สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ